สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาศึกษาการประยุกต์เรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันทั้งสามข้อนี้เป็นพื้นฐานในวิชาฟิสิกส์ ซึ่งสามารถอธิบายการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นโลก นอกโลก และในเอกภพได้อีกทั้งยังอธิบายในเรื่องสมดุล การเคลื่อนที่ของวัตถุชนิดต่างๆ และลักษณะการเคลื่อนที่แบบอื่นๆ ทั้งยังนำไปประยุกต์ใช้ในการพิจารณาการเคลื่อนที่ในระดับชั้นสูงต่อๆไป ในการประยุกต์กฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน เป็นการพิจารณาหาแรง และปริมาณทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ในเบื้องต้นเราจะพิจารณาการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ซึ่งการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนี้ จะเป็นการหาแรงรับและความเร่งในทิศทางเดียวกับแนวเส้นตรงนั้น ในการประยุกต์เรื่องกฎการเคลื่อนที่ ขั้นแรกเราควรจะทราบนิยามของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันทั้งสามข้อก่อน และจึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้และอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติได้ต่อไป กฎการเคลื่อนที่ทั้งสามข้อของนิวตันมีดังนี้ กฎข้อที่หนึ่งกล่าวว่าวัตถุจะคงสภาพอยู่นิ่ง หรือสภาพเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวในแนวตรง นอกจากจะมีแรงลัพธ์ซึ่งมีค่าไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุนั้นกฎข้อที่สองกล่าวว่าเมื่อมีแรงลัพธ์ซึ่งมีขนาดไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุเกิดความเร่งในทิศเดียวกับแรงลัพธ์ที่มากระทำและขนาดของความเร่งจะแปรผันตรงกับขนาดของแรงลัพธ์และจะแปรผกผันกับมวลของวัตถุ จะได้ความสัมพันธ์ซึ่งเราสามารถเขียนเป็นสมการได้ว่า F เท่ากับ M A ส่วนกฎข้อสุดท้ายกฎข้อที่สามกล่าวไว้ว่า ทุกแรงกิริยา จะต้องมีแรงปฏิกิริยาที่มีขนาดเท่ากัน และทิศตรงข้ามเสมอ เราควรทำความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับ กรอบอ้างอิงเฉื่อยและความเสียดทาน เพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้อธิบายในระบบอย่างง่ายๆเช่น การลาก หรือดึงของวัตถุบนพื้นที่มีความเสียดทาน การวางวัตถุบนพื้นเอียง และ น้ำหนักในแนวดิ่ง กรอบอ้างอิงเฉื่อย ใช้สำหรับอธิบายเพิ่มเติม ในกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งของนิวตันโดยกล่าวไว้ว่า วัตถุที่อยู่นิ่ง หรือ รักษาสภาพการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนั้น จะมีค่าเป็นศูนย์ หรือไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุ ทำให้กรอบอ้างอิงที่กล่าวถึงนี้ ไม่มีความเร่ง แรงเสียดทานคือแรงที่เกิดขึ้น จากการสัมผัสกันของผิววัตถุ เมื่อวางวัตถุอยู่นิ่งตามแนวพื้นระนาบ ขนาดของแรงเสียดทาน จะมีค่าเท่ากับขนาดของแรงดึงวัตถุแต่มีทิศตรงกันข้าม เพราะขณะนั้น แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุจะมีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งขนาดของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นจะเพิ่มขึ้นตามแรงดึงที่ให้แก่วัตถุนั้น เพื่อให้เกิดการเคลื่อนที่จบจนวัตถุเคลื่อนที่ได้ แรงลัพธ์ระหว่างแรงที่ดึงวัตถุนั้นกับแรงเสียดทานเป็นศูนย์วัตถุนี้จะหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่และหากมีแรงที่กระทำมากขึ้นไปการเคลื่อนที่นี้จะเกิดความเร่งขึ้น แรงเสียดทานนี้เป็นปฏิภาคกับแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากกับพื้น N ในเรื่องแรงเสียดทาน เราพิจารณาได้สองกรณีคือ กรณีแรก ออกแรงดึงวัตถุจนถึงค่าของแรงที่น้อยที่สุดที่ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ได้ณจุดนี้เราเรียกว่า แรงเสียดทานสถิตได้ว่า เอฟ เอส เท่ากับ มิว เอส คูณด้วย N และอีกกรณีคือ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะวัตถุกำลังเคลื่อนที่ เราเรียกว่า แรงเสียดทานจลน์ ได้ว่า เอฟ เค เท่ากับ มิว เค คูณด้วย N โดยค่า มิว s และมิว k เป็นสัมประสิทธิ์ของความเสียดทานสถิตและความเสียดทานจลน์ตามลำดับ ซึ่งค่าสัมประสิทธิ์ทั้งสองนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของผิวสัมผัส และเราสามารถหาได้จากการทดลอง แบบจำลองเพื่อการประยุกต์เรื่องกฎการเคลื่อนที่ ในกรณีที่ลากหรือดึงวัตถุบนพื้นที่มีความเสียดทาน เมื่อเราวางวัตถุสัมผัสกับพื้นผิว จะมีน้ำหนักกดทับลงบนพื้นผิวนั้น และจะมีแรงปฏิกิริยาในแนวดิ่ง หรือแรงที่ตั้งฉากกับพื้นพุ่งขึ้นมา เมื่อพิจารณาในภาวะสมดุลในแนวดิ่งนี้ น้ำหนัก W จะเท่ากับ N ในแนวราบหรือแนวที่ลากหรือดึง จะปรากฏแรงดึง F ใหญ่กับแรงเสียดทาน F เล็ก หากผลต่างของแรงดึงกับแรงเสียดทานเป็นศูนย์ วัตถุจะหยุดนิ่ง หากแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์ จะเกิดความเร่งตามกฎข้อที่สองของนิวตัน กรณีวัตถุวางบนพื้นเอียง สมมุติวางวัตถุหนัก W อยู่บนพื้นเอียงที่ทำมุมกับแนวราบเป็นมุมเซตาแรง N ที่ตั้งฉากกับพื้นเอียงจะเท่ากับน้ำหนักบางส่วนที่แบ่งออกมาจากน้ำหนักในแนวดิ่ง โดยทิศน้ำหนักบางส่วนนี้ทำมุมกับน้ำหนักของวัตถุในแนวดิ่ง เท่ากับมุมของพื้นเอียงที่ทำกับแนวพื้นระนาบ คือมุมเซตาพิจารณาในภาวะสมดุล ในแนวทิศตั้งฉากกับพื้นผิวเอียง เราจะได้ว่า N เท่ากับน้ำหนักคูณด้วยคอสเซตาหรือ N เท่ากับมวลคูณด้วยความเร่ง G คูณด้วยคอสเซตาในแนวขนานกับพื้นเอียง หรือบนระนาบผิวของพื้นเอียง เราจะได้ผลต่างของน้ำหนักบางส่วนกับแรงเสียดทาน โดยน้ำหนักบางส่วนในที่นี้คือ W sin เซตาหากแรงรับเป็นศูนย์ คือ ผลต่างของน้ำหนัก W sin เซตากับแรงเสียดทาน เท่ากับศูนย์ วัตถุจะหยุดนิ่ง หากแรงรับไม่เป็นศูนย์ จะเกิดความเร่งตามกฎข้อที่สองของนิวตัน กรณีน้ำหนักในแนวดิ่ง สมมุติว่ารอกที่ไม่มีแรงเสียดทาน มีมวลก้อนเล็ก M เล็กทำการดึงมวลก้อนใหญ่ M ใหญ่ ในเส้นเชือกที่ผูกมวลทั้งสอง มีแรงตึงเชือกเป็น T หากระบบไม่มีการเคลื่อนที่ เราจะได้ว่าผลต่างของแรงตึงเชือกกับน้ำหนักมวลก้อนเล็กเท่ากับศูนย์นั่นคือแรงตึงเชือกเท่ากับน้ำหนักของมวลก้อนเล็ก T เท่ากับ เอ็ม จี แต่หากระบบมีการเคลื่อนที่ พิจารณามวลก้อนเล็กไหลลงจากที่สูง จากกฎข้อที่สองของนิวตัน เราจะได้ว่า เอ็ม จี ลบ T เท่ากับ เอ็ม เอ และหากระบบมีการเคลื่อนที่ตามแนวราบ พิจารณามวลก้อนใหญ่เคลื่อนที่ไปทางขวามือ จากกฎข้อที่สองของนิวตัน เราจะได้ว่า T ลบ มิว N เท่ากับ M ใหญ่ A ในการประยุกต์เรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน เราจึงควรพิจารณาวิเคราะห์แยกแยะทิศทางของแรงให้อยู่ในรูปที่ง่าย เพื่อง่ายต่อการแก้ปัญหา และจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนขั้นสูงต่อๆไป